ไปคุยกับลากมะม่วง
ช่วยฉันด้วย คิริโตะคุง
หายตัว
เอ้ย
เจอกู ไม่ไง
เดี๋ยวมึงเจอโตะเปิดโปรนี่ skill อะไรวะน่ะเฮ้ยระวังเชียร์แล้ววะน่ะอ้อยเดี๋ยวมึงจะรู้ไผเป็นไผ
ฉันขอโทษ
พ่อมึงเป็น จี เอ็ม มึงทำว่าเก่งขนาดเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยตูดผม
กูบอกไว้แล้ว
หายตัว กูจะฆ่ามึงไอ้สัส
จะให้หนีไปจากตรงนี้มันไม่ใช่นิสัยฉันหรอกนะ
ฟิกเกอร์โย
เฮียแล้ววะเนี่ย
แม่จ๋าหายตัว
ยังหรอก
เปิดโปร กูจะ report มึง เขาไม่แบนกูหรอกกูเติมเยอะ